เป็นม้าโพนี่ยังได้เลย Papapha สวัสดีค่ะ Papapha นะคะค่ะวันนี้เราจะมาเล่นชุดใหม่ของ Papapha กันค่ะ นั่นก็คือชุดทำสลามหิมะ นี่เลยนะคะ สลามกาแล็กซี่ผจญภัยเมืองหิมะเนาะชุดนี้เป็นชุดน้องใหม่ที่ Papapha ทำออกมาราคาแค่ร้อยกว่าบาทนะทุกคน แล้วเรามาดูกันว่าร้อยกว่าบาทนั้นแถมอะไรบ้างตามไปดูกันเลยค่ะ ฝาพร้อมแก้วมาให้เนาะแล้วก็จะมีกาวนะคะกาวขุ่นค่ะ ขวดเล็ก น้ำยานะคะ ขวดเล็กมาให้เท่ากันนะ
Okay.
มีวิธีทำมาให้เผื่อใครไม่ได้ดู YouTube Papapha เนาะมีผงหิมะมาให้พร้อมลูกปัดค่ะ สีมาให้สองสีสีชมพูกับสีฟ้า
Okay.
พร้อมช้อนแบบคนแบบเก๋ๆมาให้อีกหนึ่งชิ้นนะคะเท่แบบนี้เลย เดี๋ยวเราจะมาทำแยกให้ดูเนาะแล้วแต่เราเลยเราจะมาทำตัวหิมะก่อนแล้วผสมลงไปหรือว่าจะมาคลุกที่หลังได้เช่นกันค่ะทุกคน
Okay.
วันนี้ Papapha จะมาทำตัวสลามก่อนค่ะ ไปเริ่มทำกันเลยค่ะ ตอนแรกนะ Papapha จะเทกาวลงไปก่อนแต่ว่าเทหมดขวดเลยนะคะ เพราะต้องการเล่นเลย กาวขุ่นจะมีราคาแพงกว่ากาวใส เพราะฉะนั้น Papapha ขอกรอกน้ำลงไปหน่อยนะ
Okay.
จะได้แบบว่าใช้ให้หมดหมดไปเลยเนาะ นี่ประมาณสักแค่นี้ถึงแค่นี้ก็พอนะคะทุกคน โอเค แล้วเราก็เขย่าล้างกาวนิดนึง <laughs> เศรษฐกิจแบบนี้บ้า <laughs> ล้างกาวนิดนึง ให้แบบเขาใสๆหน่อย
Okay.
หรือใครจะใส่เยอะกว่านี้ก็ได้นะ แต่ว่าเนื้อมันอาจจะแบบว่าเหลวกว่านี้อีกนิดนึง อ่ะ ใส่ลงไปเลย โอ้เราก็จะได้กาวเพิ่มเลยนะทุกคน สุดยอดไปเลยนะ
Okay.
แค่นี้เองเราก็เอาช้อนที่แถมให้เนี่ย คนกาวกับน้ำเขาให้เข้ากันเนาะโหเหมือนน้ำกะทิเลยราดข้าวเหนียวมะม่วงอะไรอย่างนี้ แกะน้ำยาเลย เทน้ำยาไปประมาณสักครึ่งขวดเล็กนี้นะคะ นี่ประมาณครึ่งขวดคนเลย เนื่องจากกาวขุ่นเขาจะจับตัวเป็นก้อนได้ยากกว่ากาวใสนะ ถ้าใช้กาวใสจะไม่ใส่น้ำยาเยอะแบบนี้นะทุกคน
Okay.
ใส่แค่ติดตรีดเดียวก็พอ ตรีดติดตรีดก็พอ อันนี้เราก็นวดจนกว่าจะจับตัวเป็นก้อนให้ฟองและกาวแล้วก็น้ำยาเข้ากันจนหมดเนาะ ให้ฟองหายไปด้วย ได้แล้วทุกคนเนื้อเนียนมาก คือเนื้อดีมากๆเลย ยังไม่ได้ผสมหิมะก็เนื้อดีแล้วอะทุกคน นุ่มกำลังดีเลยนะ ใส่น้ำแค่นี้ก็พอเนาะเขากำลังนุ่มกำลังดีค่ะ เดี๋ยวเราจะมาผสมผงหิมะกันค่ะ เราจะใช้ตัวนี้เนาะป้าพาอยากให้เขาเป็นแบบบานๆนิดนึงก็ใช้ตัวนี้ที่มีอยู่
Okay.
ตรงนี้มันจะทะลุได้นะทุกคน เราก็พยายามเอามือปิดๆเนาะไม่ไม่ต้องเอาสกอตเทปแปะนะ เอามือปิดๆเฉยๆ คงไม่ลงไปหรอกมั้ง <laughs> ก็จะคลุกแล้วไงอ่ะเราใส่หิมะลงไปเนาะ หมดเลยนะคะ อันนี้ประมาณช้อนหนึ่งได้เนาะเพราะฉะนั้นเราจะใส่น้ำประมาณสักแค่ครึ่งนี้ก็พอค่ะ
Okay.
อุ้ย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  บวมหรือยังดึนดึนดึนโอ้ยมันซึมออกไปข้างล่างด้วยทุกคนนี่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 น้ำซึมออกมา เฮ้ยดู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  <laughs> ก็หาทำจริงๆถ้วยมีเยอะแยะแต่อยากลองทำในนี้ดูไงว่ามันจะเป็นยังไงแค่นั้นเองพอดีเลยทุกคนเราหิมะลงมาดีกว่า นี่เราเล่นในโต๊ะเลยดีกว่า โต๊ะก็ต้องสะอาดด้วยนะถ้าใครจะเล่นกับโต๊ะเนาะ อ่ะเราก็เอาผงหิมะมาขยำขยี้เลย ขยี้ขยี้ให้เขาเป็นฟูๆขึ้นมานะทุกคนฟูขึ้นมาเยอะมากเลยทุกคนคือชุดนี้คุ้มมากๆนะคะ คุ้มมากๆบอกเลย เราก็เอาสลามของเราอ่ะมาคลุกได้เลยนะ
Wow.
มาคลุกผงหิมะเขาก็จะติดเลยนะคะทุกคน
ชึบคลุกเลย เนื้อเขาก็จะเป็นเนื้ออย่างที่เราอยากได้คือเป็นเนื้อหิมะ
ถ้าใครอยากได้แบบว่าสลามขุ่นอย่างเดียวก็แบ่งครึ่งก็ได้เนาะไม่ต้องใส่หมดก็ได้นะคะไม่ต้องชุบหิมะหมดแต่ว่า
Okay.
Papapha อยากให้ดูว่าเมื่อทำเสร็จแล้วเราจะได้ปริมาณสลามทั้งหมดเท่าไหร่ในราคาเท่านี้เนาะซึ่งมันเยอะมากเยอะมากทุกคน
Wow.
เราค่อยๆชุบผงหิมะลงไปเนาะในกาวให้หมดเลยค่ะ
Okay.
เขาก็จะค่อยๆบวมจากกาวขึ้นไปอีกทุกคน มาชุบเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามายืดพร้อมกันเนาะว่าเขาจะเป็นใหญ่ๆหรือเปล่า
Wow.
โอ้ ยังไม่เป็นนะทุกคนต้องยืดไปสักพักหนึ่งคือเหมือนกับว่าเขายังชุบอยู่ข้างในอยู่เลยค่ะยังเกาะกันเอ็นก้อนอยู่ข้างในโหน่าเล่นมากเนื้อดีมากๆกอไก่ล้านตัวทุกคน คือแค่เนื้อสีขาวนี่ฟ้าพักก็โอเคแล้วนะเก็บสีไว้ใส่อย่างอื่นดีกว่าอะไรเงี้ยแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะมาใส่สีให้ดูด้วยเราใส่ครึ่งนึงเนาะอย่างละครึ่งค่ะ ไม่
Wow.
จะใส่สีฟ้าครึ่งนึงสีชมพูครึ่งนึงนะ นี่เราค่อยๆผสมสีให้เขาเข้ากันก่อนนะคะอันนี้สีชมพู
Okay.
สลามหนึบมากทุกคนหนึบจริงๆ
Wow.
นี่ทุกคนพอทิ้งไว้สักพักเขาก็ค่อยๆอิ่มน้ำขึ้นมาซึ่งดีมาก
Wow.
texture ค่อยๆเป็นแบบใหญ่ๆค่ะนี่นะที่เราบอกว่าเป็นกาแล็กซี่เมืองหิมะก็เพราะว่าเขาจะเอาสองสีมารวมกันแล้วจะเป็นสีกาแล็กซี่ค่ะทุกคน มาเดี๋ยวยืดให้ดูนะว่าเป็นกาแล็กซี่ยังไง แต่ค่อนข้างที่จะสวยมากๆเลยนะเนี่ยเป็นม้าโพนี่ยังได้เลยป่ะพาว้าสวยอะ สวยมากๆเลยทุกคนชอบไหม <laughs> Papapha ชอบมากเลยอะคือภูมิใจนำเหนอมากเลยนะชุดนี้เนาะห่างหายกันไปนานเนาะ นี่ สั่งซื้อได้ที่ Shopee Lazada เหมือนกันนะคะ
Okay.
นุ่มมากดีสุดๆค่ะนี่สวยด้วยนะคะเรียบร้อยแล้วนะคะกับสไลม์หิมะของเราวันนี้เนาะรักกันชอบกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะเดี๋ยวเอาอะไรมาฝากอีกชุดใหม่ๆก็จะเอามารีวิวให้ดูนะถ้าไงคลิปนี้ Papapha ไปแล้วนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าแน่นอนคลิปนี้ไปแล้วเด้อบ๊ายบายจุ๊บๆ